ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันแล้วนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะเราก็อยู่กันกับเกม Demon Slayer Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
たとえ相打ちになったとしても。
เย่ซึ่งและแล้ววันนี้ก็มาถึงเนาะ <laughs> หลังจากที่ทุกคนรอคอยมาเนิ่นนานแสนนานนะ รวมถึงกูด้วยเนาะ เออ ในที่สุดนะวันนี้เราก็ได้มาดูพี่โยรุอิจิเจ็ดดาวสักทีเนาะ เออ ตบมือ ตบมืออีกรอบเลยนะ เออ หลังจากที่ทุกคนรอมาเนิ่นนานกับการดูโยริอิจิเจ็ดดาวนะ ต้องขออภัยจริงๆที่มันนานนะ เพราะว่าเกมนี้แม่งฟาร์มเพชรค่อนข้างยากจริงๆนะ แต่ช่วงนี้ดีหน่อยเนาะ เพราะว่า เราได้ไอ้บอร์ดอันเนี้ย ไอ้กระดาษอันเนี้ยได้เพชรด้วยไง ได้เพชรเยอะนะ เมื่อวานก็ได้ไปสี่ร้อยนะ คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะ เออ แล้วก็ช่วงนี้ไอ้ด่านตรงเนี้ย Extra Gem มาโคตรบ่อยเลย เออ มันเลยเป็น ทางที่ดีนะในการฟาร์มเพชรเนาะ เออ แต่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเนาะ การที่เราจะได้มาดูโยริอิจิเจ็ดดาวนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราครับ มาเลยแล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นร่างนี้เนาะ จากโยริอิจิหกดาวนะ กลายเป็นเจ็ดดาว ก็จะกลายเป็นร่าง Type Zero เนาะ เออ ไป ตรึง <laughs> ก็ยังไม่มีแอนิเมชันอะไรเหมือนเดิมนะ เออ เดี๋ยวสิ ไม่ โอเค ก็สำหรับเจ้าโยริอิจิ Type Zero เนาะ มันเป็นตัวละครที่น่า ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นตัวที่โผล่มาในภาค อ่า ช่างตีดาบเนาะ หมู่บ้านตีดาบนี่แหละ จำไม่ได้นะว่าเป็นตอนที่สองหรือตอนที่สามนะ ก็คือ อ่ะ มันไม่ใช่โยริอิจินะ มันก็คือหุ่น หุ่นซ้อมเนาะ เออ หุ่นซ้อมเนาะ ที่ไอ้มุยจิโร่มันเอาแย่งเด็กมาแล้วก็เอามา ซ้อมจนพังอะเนาะ เออ นั่นแหละนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เออ ซึ่งการได้เจ้าโยริอิจิเนี่ย เราก็ต้อง เหมือนเดิมนะ ที่เคยบอกไปก็คือมาเอาหกดาวจากตรงนี้ก่อนเนาะ เราเคยบอกการ craft โยริอิจิหกดาวแล้วเนาะ เออ นั่นแหละ แล้วก็เอาไป craft เป็นเจ็ดดาวนะ เออ ก็นั่นแหละนะ สำหรับเจ้าโยริอิจิก็เป็นประมาณนี้นะ สำหรับ stat stat นะ แล้วก็มี skill เป็น Fireball เอ อี นะ เออ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เรา Evo เป็นขั้น Rainbow แล้วเนาะ เออ ก็โอเคนะ เกิดมาเยอะละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะ สำหรับเจ้าโยริอิจิเจ็ดดาวนะ ไป ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะ ว่าเจ้าโยริอิจิ Type Zero เนี่ย หรือว่าเจ้าโยริอิจิเจ็ดดาวเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไป ก็โอเคนะ สำหรับโมเดลของเจ้าโยริอิจิเจ็ดดาวก็เป็นประมาณนี้นะ เออ ก็ที่แน่ๆอ่ะ เห็นชัดเจนเลยก็คือมันมีหกแขนนะ เหมือนในเรื่อง ใช่ ในเรื่องมีหกแขนนะ ซึ่ง <laughs> จากที่ดูแขนมันนะ เหมือนเป็นโมเดลฟรีใน Roblox เลยแบบว่าประมาณว่าโมเดลที่เราแต่งตัวโมเดลผู้หญิงอะ แต่ปลายมืออาจจะไม่ใช่นะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ปลายมือมันจะเป็นแบบเลโก้เนาะ เป็นแบบครึ่งวงกลมอะไรประมาณนั้นนะ เออ ซึ่งอันเนี้ย เท่กูชอบนะมาก แต่กูติดใจว่าทำไมหน้าตาถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมหน้าถึงเป็นอสูรวะ เออ คืออันนี้เป็นร่างที่อีโวเป็นขั้น rainbow แล้วเนาะ เออ แต่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมหน้าถึงเป็นอสูรนะ เออ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะ เออ แล้วก็เรื่องทรงผมมันก็เท่นะ คือเอาจริงๆอะกูให้โมเดลเนี้ยเพราะว่าแขนมันเลยเว้ย แขนแม่งเยอะแล้วแม่งโคตรเท่นะ เออ แต่ติดอย่างเดียวนะ จริงๆในเรื่องมันต้องมีบั้งเว้ยตรงไหล่อะ เออ เพราะว่ามันเป็นชุดเกราะใช่ปะล่ะ เออ ก็นั่นแหละนะประมาณนี้เนาะสำหรับโมเดลของเจ้าโยริจินะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของมันเลยแล้วกันเนาะ ไป ก็โอเคนะสำหรับเจ้าโยริจิเนาะ ก็ค่าวางขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน เนาะ เดี๋ยวเราวางกันแล้วกันนะ ก่อนที่มอนจะเข้าบ้านระเบิดเนาะ เออ ปุ๊บ วางไว้ตรงนี้นะ จึ๊บ โอเคแล้วขายทิ้ง โอเค ถ้าฟันมันก็จะเป็นการใช้ดาบทั้งหกอันของมันในการฟันมอนเนาะ จึ๊บ จึ๊บ อุ้ยแต่ตีช้ามากเลยอะ ดูสิ ก็โอเคนะ ขั้นต้นของมันตีอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง วิ ตัวเลขมันไม่ช้านะ เดี๋ยวดู skill โอ้ โอเค skill ของมันก็จะเป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเนาะ แล้วก็แบบว่าปาดาบ รอบๆตัวมันเนาะ ก็จะให้พูดยังไงอะ คล้ายๆโบลี่เหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวดูสิ กระโดด กระโดดขึ้นไป โอเค แล้วก็หมุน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  แต่มัน อ่า โมเดลมันอาจจะดูแข็งไปหน่อยนะ สำหรับตอนที่มันโดดขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราอัพให้ตันเลยแล้วกันนะ เพราะว่าไหนๆมันก็มีท่าอยู่แค่นี้เนาะ โอเคนะ อัพตาละวงเริ่มเลย โห ก็โอเคนะ สำหรับเจ้าโยริอิจินะ เหมือน skill มันอาจจะยังไม่กวาดทั้ง map เนาะ ไม่เหมือนกับเจ้ามุซันนะ มุซันอ่ะคือมันโกงมากเลยเว้ย ลองย้อนไปดูได้นะ มันโกงมาก skill มันอะ skill มันสามารถกวาดทั้ง map ได้เลยเว้ย แต่โยริอิจิอ่ะ ข้อดีของมันเหมือนมันเป็น full เอ โอ อี นะ skill มันเนาะ อ่า แล้วก็เหมือนจะ cooldown ค่อนข้างเร็วอยู่นะ ดู skill ทีนะ กระโดดขึ้นไปแล้วก็หมุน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  เออ คือเอาจริงปะ ในเรื่องอ่ะ มันก็ไม่ได้ท่าประมาณนี้นะ คือในเรื่องอ่ะท่ามันเน้นฟันดาบซะส่วนใหญ่เนาะ เออ แต่อย่างว่าแหละเขา <laughs> ก็ท่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะสำหรับในเรื่องเนาะ เออ ได้แบบนี้ก็ถือว่าเท่แล้วนะ เออ นี่ ชึง กระโดด เปียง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  เดี๋ยวขอลองไปไว้กลางดงมอนนี่ จะเป็นยังไงวะ เนี่ยแหละ ประมาณตรงนี้เลย อ่ะ จึ๊บ เอ้า ไม่ได้ ตรงนี้ ก็อัพให้ตัน เดี๋ยวดูดิว่าตรงนี้จะหายหมดเลยไหม ปึ๊บ แต่เสียดายนะ skill มัน cooldown นานไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวดูสิ ดูดิตรงนี้จะหมดไหม กระโดด จึ๊บ โอเค ก็ถือว่าหมดอยู่นะ แต่มันสู้ มันสู้มูซันไม่ได้ว่ะ โยริจิอ่ะ คือมูซันอ่ะ มูซันแม่งสุดจริงเว้ย เออ มูซันอ่ะ คือมันพ่นอะไรนะ ไอ้ที่เป็นแดงๆอะไรของมันไม่รู้อะ ทีเดียวแม่งมอนหายยก map เลยอะ แม่งโคตรโกงอ่ะ เออ <laughs> ก็แต่ส่วนตัวส่วนตัวกูชอบกูชอบโมเดลโยริอิจินะคือคือเอาง่ายๆเรื่องโมเดลกูยกให้โยริอิจิเลยแม่งเท่แม่งเท่มากอะ <laughs> เออ เออจริงๆเท่จริงๆนะเออ ก็ประมาณนี้แหละมั้งสำหรับเจ้าโยริอิจินะเออ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าโยริอิจิเจ็ดดาวนะเป็นไงบ้างทุกคนสมกับการรอคอยไหมเออส่วนตัวคิดว่าสมนะเพราะว่าตัวมันเท่นะคือโดยรวมแล้วกูชอบโมเดลแม่งโคตรเลยอะมันเท่มากเลยอะเออสำหรับโมเดลนะ ส่วนเรื่องการใช้งานอ่ะเนี่ยกูขอให้ยกมุซันนะแต่เรื่องโมเดลอะไรพวกเนี้ยกูขอยกให้โยริอิจิเจ็ดดาวเนาะเออมันเท่มากนะ เอาจริงๆนะเจ็ดดาวเกมนี้มันก็เก่งทุกตัวแหละสำหรับใครอยากจะปั้นเล่นนะก็ปั้นเล่นได้แต่ส่วนตัวขอเทใจให้มุซันนะสำหรับคนที่จะปั้นเจ็ดดาวมาเล่นตัวแรกอะเนาะเออ ก็สำหรับใครที่อยากจะเห็นคลิป battle ของเจ้าโยริอิจิกับมุซันสามารถเม้นมาได้นะ ถ้าสมมุติว่าเม้นเยอะก็อาจจะทำให้นะเออก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเจ้าโยริอิจิเจ็ดดาวเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะก็สำหรับในวันนี้ไปละบาย